สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดพะโล้อันน่องไก่เด้อจ้ะเด้อ อันไข่มีอยู่สามหน่วย เอาต้มใส่นำกันล้างแล้วจ้ะจั่งเอาต้มลงจั่งสิเอาออกมาแกะ พะโล้น่องไก่วันนี้ น่องไก่หนึ่งกิโลครึ่งค่ะน่องไก่เน้นๆเฮ็ดให้มันกินได้เบิดมื้อโลด น่องไก่เน้นๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อันนี้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่จ้ะ ก็แล้วเวียกอาบน้ำ ตักไข่ก่อนไปแกะ เดี๋ยวพี่น้องขอโทษด้วยจ้ะ อยาก บ้านๆเด้อจ้ะ อันนี้หม้อต้มอันข้าวลูกข้าวหมาเด้อจ้ะ ต้มโครงไก่ให้หมา โครงหนึ่งต้มได้สองมื้อจ้ะ ต้มคือต้มไก่แหละจ้ะต้มใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ชูรสน้อยหนึ่งใส่เกลือให้เพิ่น แล้วเพิ่นก็ยังกินยาก เลี้ยงแล้วก็แพงพี่น้องเอ้าคือบ่เห็นล่ะไข่อีกหน่วยหนึ่งไปไสล่ะคือตักบ่ได้จักเทื่อเออๆๆเด่น ไสล่ะ เอ้าไปไสล่ะคือบ่เห็นไข่พี่น้อง เหลืออีกหน่วยหนึ่งเด้อจ้ะมีสามหน่วย คือบ่เห็นนะ เออเห็นแล้วจ้ะ มีสามหน่วยสามฟอง เฮ็ดในตู้เย็นจ้ะมันมีในตู้เย็นแค่นี้เราก็กินตามนี้เนาะพี่น้อง ทั้งเฮ็ดทำความสะอาดด้วยจ้ะบ่เฮ็ดบ่ได้หมดจ้ะ ของหวานของคาวถึงน้อยหนึ่งก็มีแต่หมดหมดคันนะจ้ะเต็ม แต่หมดเมืองไทย ตักฟองอันนี้ออกเด้อ ถ้วยไว้ตักฟองก่อน ตักฟองอันนี้ออกก่อนพี่น้อง ยังบ่มีแฮงบ่มีแฮงเว้าทันได้กินข้าว อันเสียหญ้าผักหนอกนะจ๊ะมันขึ้นนำสวนอันสนามหญ้าที่ปลูกนะโอ้รื้อออกเบิดเลยหญ้า แล้วก็ ดึงรากอัน อันผักหนอกออกค่ะเบิดจักมันมาแต่ทางใดลามไปเต็ก ถ้าบ่อัน มันมีประมาณอัน สองเมตรสามเมตรนั่นล่ะจ้ะสิเอาออกค่ะเบิดแล้วก็สิปลูกหญ้าใหม่ถอนรากถอนโคนผักหนอกออกก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เอาออกผัดมันสิลามไปเต็กตอนแรกนึกว่ามันสิบ่ลามมีน้อยเดียวลามไปเต็ก อืมบ่งาม คือแฮ่งตักแฮ่งมีแต่ฟองบัดนี้พี่น้อง ฟองมาแต่ทางใดบัดนี้แฮ่งตักแฮ่งขึ้น ฟองมันออกอันฟองมันมานำอันไก่บ่หรือมานำอันหยังวะ น่องไก่เน้นๆกิโลครึ่งไข่สามหน่วย มีหยังในตู้เย็นก็เฮ็ดกินเฮ็ดกินพี่น้อง ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้อาทิตย์ละเทื่อ ไปเททิ้งก่อน เทลงสิ่งนี่ล่ะ ครัวมันอยู่เทิงเนาะเฮ็ดหยังก็ยากอดเอา ทั้งครัวทั้งใต้แล้ว เอาน้ำแช่ไว้จั่งสิล้าง หันมาเบิ่งอันนี้อีกพี่น้องไอ้บัด เน้นๆน่องไก่เน้นๆพะโล้น่องไก่กินฮอดตอนแลงเลย ซิมมันก็ได้จักน้อยมันเป็นอะไรรสชาติใส่ผงอันรสดีอันพะโล้นะจ๊ะซองหนึ่งเลยซองใหญ่นะ ซองสิบห้าบาท โอ้ยแซ่บจ้ะ น่องไก่เน้นๆ ปิดฝาหม้อไปก่อน ฝาหม้อกะฝาหม้อมันมันมันแตกจ้ะตกแตก เป็นฝาหม้อแบบนี้นะ มันบ่มีอันบ่แม่นใส่อันนี้มันรุ่นสามสิบเซนเนาะ หม้อตัวนี้ แต่ก็เลยเอาฝาหม้ออีกตัวหนึ่งมาใส่มาปิด เปิดแก๊สแห้งเป็นอะไรฟูบ่ คิดว่ามันสิฟูบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่ามันฟู หล่นผัดเต็มเตาแก๊สได้บัดนี้ อืมแห้งต้มแห้งฟองออก ฟองมาแต่ไสวะ บ่ตักบ่ได้เลยบ่เป็นตากิน ตักฟองอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ตักฟองออก มาแต่ไสวะฟอง บ่ตักบ่เป็นตากินนะพี่น้องฟอง โอ้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้อจ้ะพี่น้องเขียนเข้ามาคุยกันคอมเมนต์เป็นช่องช่องใหม่ๆหัดทำจ้า อั่น แบบเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาแบบบ้านบ้านเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ หากอยากเฮ็ด อั่น กดไลก์กดแชร์กดเขียนคอมเมนต์เข้ามาพอได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อั่น เข้ามาติชมบอกกล่าวกันได้เด้อจ้าเด้อ บ่รู้จักถ่ายวิดีโอในโทรศัพท์ แล้วก็ปรับแสงหน่อยหนึ่งก็เอาลงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ลงในช่อง YouTube เลย บ่ได้มีอั่น โปรแกรมตัดตอกตัดต่ออิหยังดอก เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ แล้วก็บ่มีเวลาเทิงสิเสริมสวย เทิงสินวด เปิดร้านเสริมสวยกับร้านนวดจ้ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดสวน จักสิเฮ็ด อั่น ปลูกผักหวาน อั่น สวนหน้าเรือน สวนข้างเรือน เทิงสวนผักหวาน สวนในร่องน้ำทางหลังเรือน ฮอดบ่ได้ไปใกล้เลย พี่น้อง คือสิบ่อันนั้นแล้วเนาะ ฟองมันออกเบิดแล้วบัดนี้ บ่ตักออกบ่เป็นตากิน เด้จ้ะพะโล้เป็นตากิน น่องไก่เน้นเน้นจ้ะ มีหยังก็กินอันนั้นไปล่ะ ตามมีตามเกิด กินแล้วก็อันนั้น เรากินตามแบบอยู่แบบพอเพียง เราไม่ต้องกินหวือหวา มันก็อยู่ได้ กินอะไรก็กินลงไปเหมือนเดิม อิหยังก็แพงซุมื้อนี้ ล้างก่อนเด้อพี่น้อง แม่นอิหยังก็แพงเนาะจ้ะ หมูก็โลละสองร้อยสิบบาท เอาไก่นี่ล่ะ ไก่ถูกแหน่ อ้าว เบิดแล้วบ่ฟองมัน อ้าว คือยังมีอยู่ ฟองมันมาแต่ไสน้อพี่น้อง มาแต่น้ำตาลปี๊บบ่ ใส่น้ำตาลปี๊บสองช้อน ชิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ อืม มีแรง เทิงเฮ็ดเทิงทำความสะอาดเช็ดไปพร้อม มดจ้ะ บ่เฮ็ดบ่ได้ มดคัน มดหลายอยู่เมืองไทย มดหลายหลายอยู่เมืองนอกนะ คือบ่มีมด เห็นมดตัวหนึ่งดีใจว่าซั้น ว่าซั้นข้อยแต่กี้ เน้นเน้น บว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 บพริกไทยก็เบิด พริกไทยป่น ยังหน่อยหนึ่ง โทษด้วยจ้ะพี่น้อง เสียงดังจักหน่อย ใส่มันเบิดซะ หอม ทิ้งขยะ จะลายหูลายตาแล้วจะย่างวนไปวนมา เอามือจับเอง มือหนึ่งจับกล้องโทรศัพท์ มือหนึ่งเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ สิมีอัน สิได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้แหน่ติดตามให้แหน่จ้า ฝากช่องน้อยๆบ้านสวนผักหวานเว้านัวหัวม่วนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อ่า มีกลิ่นพริกไทยหอมมาแหน่จักหน่อยบัดนี้พี่น้อง ใส่น้ำหลายบ่พอมันเลยบ่ข้นผงพะโล้ พอดีละส่ำนี้ ต้มอีกจัก ยี่สิบนาทีก่ะ ไก่มันจั่งนุ่ม ปิดหม้อไว้ อัน สิได้ล่ำลาพี่น้องเด้อจ้ะ วันนี้สิบนาทีแล้วมันสิอัปโหลดยากจ้ะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดอัน ให้เบิ่งต่ออีก ฝากเป็นแรงกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า